ขั้นต่อไปเป็นการทำโครงสร้างค่าจ้าง เริ่มจากหาราคาตลาดของตำแหน่งงานในแต่ละระดับให้ได้มากที่สุด จากตัวอย่างจะเห็นว่าบางตำแหน่งมีราคาตลาด เช่น ในระดับสองมีราคาตลาดทุกตำแหน่ง บางตำแหน่งไม่มีราคาตลาด เช่น ในระดับหนึ่งตำแหน่ง ซี อี โอ ซี เอฟ โอ และ ซี โอ โอ หรือในระดับสามตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายประกันคุณภาพ ผู้จัดการฝ่ายวิศวกรรมกลางไม่มีราคาตลาด ในตารางจะเห็นว่ามีการจดข้อมูลว่าอยู่ที่หน้าไหนหรือเพจเพื่อประโยชน์ในการสืบค้นกรณีมีปัญหาในเรื่องข้อมูลในแต่ละตำแหน่งครับ มีการจดอายุเฉลี่ยของคนในรายงานผลการสำรวจค่าจ้างในช่อง Age เพื่อประโยชน์ในการใช้ข้อมูลว่าตำแหน่งงานนั้นๆมีอายุเฉลี่ยของคนในรายงานเท่าใด และมีการจดอัตราจ้างเฉลี่ยของตลาดหรือราคาตลาดในช่อง Average เพื่อประโยชน์ในการใช้ข้อมูลว่าตำแหน่งนั้นๆมีค่าจ้างเฉลี่ยของคนในรายงานเท่าไหร่ครับ จากนั้นเราก็จะหาราคาตลาดของแต่ละระดับทำได้โดยการคำนวณค่าเฉลี่ยของค่าจ้างแต่ละระดับตำแหน่งในระดับนั้น เช่นในระดับสองมีราคาเฉลี่ยของค่าจ้างอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาทเราก็จะได้ราคาตลาดเฉลี่ยของแต่ละระดับตำแหน่งจากตัวอย่างระดับหนึ่งราคาตลาดเฉลี่ยอยู่ที่ สามสามเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ด ระดับสองราคาตลาดเฉลี่ยอยู่ที่ สองหนึ่งสี่เจ็ดเก้าห้า ระดับสามราคาตลาดเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งศูนย์แปดสองหกเก้า ระดับสี่ราคาตลาดเฉลี่ยอยู่ที่ สี่หกห้าเจ็ดหนึ่ง ระดับห้าราคาตลาดเฉลี่ยอยู่ที่ สองสองสี่หนึ่งสี่ ระดับหกราคาตลาดเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งห้าหนึ่งห้าห้า ระดับเจ็ดราคาตลาดเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์เจ็ด เราอาจมีการพลอตกราฟเพื่อดูเส้นราคาตลาดตามภาพนะครับ จากนั้นจะทำการเปรียบเทียบค่าจ้างเฉลี่ยที่จ่ายจริงกับราคาเฉลี่ยของตลาด เช่น ระดับสองมีราคาค่าจ้างเฉลี่ยที่จ่ายจริงอยู่ที่ เก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ส่วนราคาตลาดเฉลี่ยอยู่ที่ สองหนึ่งสี่เจ็ดเก้าห้า ถ้าค่าจ้างเฉลี่ยปัจจุบันสูงกว่าราคาตลาด อาจต้องใช้ราคาตลาดในระดับที่สูงขึ้นไป จากตัวอย่างจะเห็นว่าค่าจ้างเฉลี่ยที่จ่ายจริงปัจจุบันต่ำกว่าหรือเท่ากับราคาตลาด เช่น ระดับสาม ค่าจ้างเฉลี่ยที่จ่ายจริงอยู่ที่ ห้าสอง เก้าห้าศูนย์ ส่วนราคาตลาดอยู่ที่ หนึ่งศูนย์แปดสองหกเก้า ดังนั้นถือว่าราคาตลาดมีความเหมาะสม จากนั้นเราก็จะคำนวณหาค่าต่ำสุดหรือ minimum และค่าสูงสุดหรือ maximum ครับ ค่าต่ำสุดคำนวณได้จากราคาตลาด คูณด้วยตัวคูณ min หารด้วยตัวหารหรือตัวคูณ mid ราคาสูงสุดคำนวณได้จากราคาตลาดคูณตัวคูณ max หารด้วยตัวหารหรือตัวคูณ mid ครับ